บอกข้อสอบกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาบอกข้อสอบให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อเพื่อให้คุณได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการสอบนายหน้าว่ามันง่ายอย่างไรกันนะคะมาเรามาฟังกันเลยค่ะคำว่าผู้มีส่วนได้เสียในความหมายของประกันภัยหมายถึงอะไรคะก็บุคคลที่เป็นทายาทของผู้เสียหายคุณคิดว่าผู้เสียหายเกิดการตุยหรือว่าอย่างไรก็ตามทายาทมีส่วนได้เสียด้วยไหมคะฟังก่อนนะอย่าเพิ่งตอบก่อนนะขอบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเอาประกันไอ้นี้แน่นอนชัดเจนผู้ที่เสียหายจากความเสียหายจากการเอาประกันอย่างน้อยสำคัญที่สุดผู้มีส่วนได้เสียแน่นอนค่ะข้อบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไอ้นี่ก็ชัดเจนแน่นอนเจ๋งเหวงเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากงอถูกทุกข้อคุณคิดว่าตอบข้อไหนคะจำไว้เสมอข้อสอบมีสองข้อสองข้อผิดสองข้อถูกแล้วก็สองข้อนี้มันจะมีข้อเดียวที่ถูกมากที่สุดฉะนั้นความหมายของผู้มีส่วนได้เสียนั่นก็หมายถึงบุคคลที่เป็นทายาทก็ใช่บุคคลที่มีได้รับความเสียหายจากเอาประกันก็ใช่บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันไอ้นี้ก็ใช่สรุปแล้วตอบข้อไหนคะตอบงองูเห็นไหมง่ายไหมคะคุณจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่าความหมายของแต่ละแบบหมายถึงอะไรเวลาเราไปเจอข้อสอบคุณจะได้ตอบมันได้อย่างง่ายดายข้อนี้ตอบงองูคุณตอบถูกหรือว่าตอบผิดคะลองคิดดูซิวันนี้เอาไปอีกหนึ่งข้ออย่างน้อยคุณได้ไปแล้วนะคะอยากรู้ว่าการติวเป็นอย่างไรหรือตัวเองสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกทักมาเดี๋ยวฉันจะค่อยแนะนำให้ถามว่าไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายคุณต้องเข้าใจก่อนนะคะขอให้ทุกคนสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกโชคดีค่ะ